สวัสดีค่ะเอามาถุงมาทำไมคะลุงสวัสดีค่ะอาเก่งกี่วันนี้จะมาโชว์อะไรคุณลุงคุณป้าครับฮะโอ้ยอยากโทรโชว์อะไรนะ้าภาษาญี่ปุ่นให้คุณลุงคุณป้าฟังหลยนะโตยะเดะอิจิอิจินี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15, 14, 15 16 17 18 19 20 ยัยไฮไฟ21ไฮไฟ21ไดค่ได Ch ้จำนวนขอบายบายจี้จังบาจังบ้บายจี้จังบาจังเาไไหมเตบายบายจี้จัง